ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพา มาตกปลากดชีนะครับผม หมายแถวบ้านโต้นครับ ตกปลากด เหยื่อก็จะมีพวกใส่ปลานิล ใส่ปลานิลครับเหยื่อเหม็นครับ เหยื่อเหม็นขอไม่บอกยี่ห้อนะครับผม ครับ หมายสวยๆ แต่จะมีได้มีตัวไหม นี่เท่แต่จะมันจะได้ไหมวันนี้ไม่มีเลือดมาหน่อยครับ ครับน้ำเลี้ยงมากน้ำเลี้ยงมากเลยเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ลงให้ดูใหม่นะครับผม ครับสวัสดีครับ